กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้พระสวยๆครับมีพระเบญจภาคีนะครับสมเด็จวัดระฆังมีบางขุนพรหมครับ มีพระตุ้มกอนะครับมีพระนางพญาและก็ปิดตาเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นำมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ064ครับผม756 1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับจากเดิมทีเจ้าของเขา ใส่ตลับสวยๆเลยนะครับใส่ตลับ เอามาใส่ตลับสวยๆครับ เป็น เดิมทีนี่เลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเก่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูนะครับแกะให้พี่ๆดูนะครับผม <coughs> สักครู่นะครับผม องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยเลยเนื้อหามวลสารจัดจ้านเลยนะครับเนื้อหามวลสารจัดจ้านเลยนะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับวันนี้ได้บางขุนพรหมมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นวัดระฆังด้วยนะครับ องค์นี้นะครับพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องเนื้อหามวลสารสวยงามเลยนะครับนี่ฮะด้านข้างมีรอยปริรอยแยกนะครับมีรอยปริรอยแยกเนื้อดูแบบธรรมชาตินะครับเนื้อดูแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับส่องดูนะครับเห็นเนื้อมวลสารนะครับเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับนะพิมพ์ทรงนะครับมีคราบแป้งบางๆนะครับพระไม่ค่อยผ่านการใช้ไม่ค่อยผ่านการห้อยนะครับพระไม่ค่อยผ่านการใช้ไม่ค่อยผ่านการห้อยนะครับ ดูเนื้อที่มันโดนสัมผัสเหงื่อตรงนี้ก็จะออกเหลืองๆนะครับอมเหลืองนะครับดูด้านข้างนะครับรอยปริรอยแยกของเนื้อดูสวยงามนะครับรอยปริรอยแยกดูสวยงามนะครับด้านหลังฮะเม็ดมวลสารใหญ่ๆครับมาเม็ดดำเม็ดแดง นะครับมีพวก เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเศษพระกุนะครับนี่ฮะเศษพระกุพวกสีน้ำตาลอะไรตรงนี้นะครับ เนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับ ใส่ตลับพุกพร้อมห้อยเลยนะครับใส่ตลับพร้อมห้อยนะครับ องค์นี้เปิดราคานะครับเปิดราคา 5,000 บาทแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับขออนุญาตเปิด 5,000 นะครับถูกใจก็เดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้ขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับ ซื้อตลับใส่อีก300นะครับตลับพุกนะครับ พระสวยนะครับพระถือว่า ยังสวยอยู่นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ เอา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์นี้ก็เด็ดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแต้มนะครับกุเก่านะครับอันนี้เป็นกุเก่านะครับ อยู่ในตลับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับอยู่ในตลับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ <coughs> องค์นี้บางขุนพรหมกุเก่านะครับนี่ฮะพระใช้นะครับเป็นพระใช้พระห้อยมานะครับพระใช้พระห้อยมานะครับคาบกุหนาๆเลยนะครับคาบกุฝังแน่นหนานะครับคาบกุฝังแน่นหนา นะครับเนื้อหนึกนุ่มมากนะครับองค์นี้นะฮะพิมพ์ฐานเต็มนะครับเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายเลยนะครับดูง่ายนะครับดูด้านหลังนะครับดูคาบกุคาบอะไรนะครับ ง่ายชัดเจนนะครับนี่ฮะง่ายชัดเจนนะครับขึ้นเม็ดขึ้นคาบกุหนาๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับนี่ครับผมองค์นี้ขอเปิด 4,000 แล้วกันนะครับเพราะว่าด้านหน้าจะใช้หน่อยนะครับองค์นี้เปิด 4,000 นะครับ 4,000 นะครับพร้อม ห้อยได้เลยนะครับใส่ในตลับให้เรียบร้อยนะครับพร้อมห้อยได้เลยนะครับต่อไปมาดูเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับได้เนื้อออกแบบโทนสองสีนะครับ <coughs> ได้เนื้อออกแบบโทนสองสีนะครับซุ้มแขนลึกๆนะครับนี่ฮะคาบกุเดิมๆนะครับซุ้มแขนลึกๆนะครับคาบกุเดิมๆนะครับเนื้อออกคาบเขียวด้วยนะครับคราบเขียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะครับ เนื้อออกคราบเขียวสวยๆครับคราบเขียวสวยๆนะครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับซุ้มแขนลึกนะครับซุ้มแขนลึกนะครับนี่ฮะ ร่องลึกคราบกุเดิมๆนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีคราบรักนะครับคราบรักราดำนะครับ คราบรักราดำนะครับนี่ฝังแน่นเลยนะครับคราบกุเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับองค์นี้ถือว่าสวยเดิมนะครับถือว่าสวยเดิมนะครับ เปิด 2,000 นะครับองค์นี้นะครับเปิด 2,000 นะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169 นะครับต่อไปนะครับของดีทีเด็ดครับนี่ฮะนางพญานะครับนางพญาพิมพ์อกนุนเล็กนะครับองค์นี้ อกนุนเล็กนะครับเนื้อหาจัดจ้านครับเนื้อดำนะครับเนื้อดำหายากเลยนะครับลงรักด้วยนะครับจะมีลงรักตรงนี้ นะครับลงรักแบบคลาสสิกเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อดำสวยนะครับเนื้อดำสวยนะครับลงรักเนื้อดำสวยเลยนะครับนี่ครับผม เนื้อดำเนื้อหาจัดจ้านครับเนื้อดำนะครับนี่ครับ พระสวยนะครับองค์นี้หายากด้วยเนื้อดำนะครับเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ต่างๆนะครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับเอา 3,000 บาทนะครับสำหรับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กครับ 3,000 บาทนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับผง ลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับนี่ฮะ เนื้อหาสวยงามครับ พิมพ์สะดือจุดนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับเอา 1,000 บาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับ 1,000 บาทนะครับผมมี2องค์นะครับสำหรับพระปิดตานะครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะองค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆเลยนะครับดูรักดูทองนะครับดูรักดูทองเก่าปึ๊กเลยนะครับดูรักดูทองเก่าปึ๊กเลยนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับต้องขออภัยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับมี2องค์นะครับสำหรับพระปิดตานะครับองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้คัดสวยเลยนะครับคัดสวยนะครับมีรอยจานนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับคัดสวยครับนี่ฮะ ใส่ซีลพลาสติกนะครับรักษาผิวพระนะครับปี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี12นะครับปี12นะครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับเปิด 1,000 บาท เหรียญที่1ครับผมอันนี้เหรียญที่1นะครับเหรียญที่1นะครับมีอยู่4เหรียญนะครับมีรอยจานทุกเหรียญนะครับ อันนี้เหรียญที่2ครับนี่ฮะจะมีจาน นาชาลีตินะครับมีตัวเทาะแล้วก็ยันตุ๊กตา นะครับยันตุ๊กตาหลวงพ่อนะครับสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับอันนี้เหรียญที่2นะครับต่อไปเหรียญที่3ครับเหรียญที่3นะครับ เหรียญนี้ก็เนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับนะ สวยทุกเหรียญเลยนะครับนะสวยทุกเหรียญนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ มีรอยจานนะครับจานลึกๆลงไปนะครับผิวเหรียญตึงเปี้ยนะครับผิวเหรียญตึงเปี้ยสวยงามนะครับมาสวยงามเลยนะครับ 1,000 นะครับเหรียญที่3ต่อไปเหรียญที่4นะครับอันนี้เหรียญที่4ครับ เหรียญที่4ก็สวยนะครับเหรียญนี้ฮะสวยทุกเหรียญนะครับ4เหรียญมีอยู่4เหรียญนะครับคัดสวยเลยนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนะครับชุดนี้นะครับจะเป็นกุใหม่นะครับ กุใหม่นะครับด้านหลังจะมีรอยปั๊มตายางนะครับ กุใหม่นะครับ นะคราบกุแน่นๆนะครับคราบกุแน่นๆเลยนะครับนี่ครับผมด้านหลังจะมีรอยปั๊มตายางแบบนี้ฮะอันนี้องค์ที่1นะครับจะเป็นพิมพ์สังฆติมีหูนะครับ มีหลากหลายพิมพ์นะครับอันนี้องค์ที่1ครับ พิมพ์สังฆติมีหูนะครับเอา 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2จะเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ องค์ที่2เป็นพิมพ์อกครุฑนะครับคราบกุสวยเดิมนะครับ คราบกุสวยเดิมครับองค์ที่2นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3จะเป็น พิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้ฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ ตายางจะเลืองลางนะครับ 1,000 เช่นกันนะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับพิมพ์อกครุฑนะครับ องค์ที่4พิมพ์อกครุฑนะครับเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับคราบกุ เดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับอันนี้เจ้าของเขาเก็บไว้อย่างดีนะครับนี่ฮะ เจ้าของเขาเก็บไว้อย่างดีนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่5ครับผมองค์ที่5เป็นพิมพ์สังคติมีหูนะครับองค์ที่5นะครับพิมพ์สังคติมีหูองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6นะครับองค์ที่6เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์ที่6นะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่7ครับ องค์ที่7ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับ 1,000 บาทนะครับสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่นะครับองค์ที่8ต่อไปองค์ที่9ครับพิมพ์ใหญ่ อันนี้องค์ที่9ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับ คาบกุแน่นๆนะครับพี่ๆนะครับคาบกุแน่นๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่10นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับพิมพ์เส้นได้ครับ อันนี้องค์ที่11นะครับผมพิมพ์เส้นได้นะครับ ต่อไปองค์ที่12ครับองค์นี้ก็สวยครับองค์ที่12นะครับ 1,000 นะครับชุดนี้นะครับต่อไปองค์ที่13นะครับ อันนี้13นะครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับ นี่องค์ที่14ครับ เนื้อหาจัดจ้านครับผม องค์ที่14นะครับ รายการต่อไปองค์ที่15ครับ อันนี้องค์ที่15ครับ มี15องค์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคติ มีหูนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนครับแอดไลน์มาแล้วครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ครับผม สวยนะครับชุดนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ